ทุ่งโป่งนะครับมาทางหาดสอนะครับ นี่นะครับหาดสอเลี้ยวขวานะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปตกปลาหมึกหรือว่าตกปลานะครับ ก็ให้ตรงเข้าไปในหมู่บ้าน วันนี้ผมก็มาตกหมึกที่ท่าเรือทุ่งโป่งนะครับก็ เข้าเวลาก็ รอบดึกนะครับ ก็จะเข้าอยู่ที่4 โมงเย็นนะครับ ถึง7 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงครึ่งนะครับ ผมก็5 โมงเย็นนะครับ ผมก็จะลองมาตกนะครับ เราก็ต้องแลกบัตรก่อนนะครับ จอดรถนะครับ ก็ลงไปซื้อตั๋วนะครับ ค่าตั๋วคนละ50 บาทนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้บัตรเข้ามาแล้วครับ50 บาทนะครับ เข้าท่าเรือนะครับ ตกหมึกนะครับ ตกได้ยัน7 โมงเช้านะครับ ถ้าเกิน7 โมงเช้า เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ต่อบัตรรอบเช้าได้นะครับ อีก50 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาข้างในทุ่งโป่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่สะพานกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานทุ่งโปร่งครับ นี่นะครับสะพานทุ่งโปร่งนะ ก็วันนี้คนเยอะหน่อยนะครับ ก็มีคนมาตกปลาตกหมึก ครับ เยอะมากนะครับ แล้ววันนี้ก็มีเรือใหญ่เข้าด้วยครับ เป็นเรือน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขนถ่ายน้ำมันนะครับ นี่ครับ ก็มีคนกำลังตกหมึกอยู่ครับ วันนี้นะครับ น้ำขึ้นเต็มฝั่งนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ แล้วผมก็มาคอย หาที่เหมาะๆผูกเบ็ดก่อนนะครับ วิวธรรมชาตินะครับ สวยงาม เดี๋ยววันนี้ผมจะไปตกหัวล่างนะครับ เนื่องจากหัวบน มีเรือนะครับ แล้วก็คนเยอะด้วยช่วงนี้ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ คนเลยเยอะเป็นพิเศษ ก็วันนี้นะครับ เรามาลองเทสเหยื่อนะครับ ที่สะพานทุ่งโปงนะครับ วันนี้ที่ผมเอามาก็จะมี2ตัวนะครับ เป็นกุ้ง2ตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์ 2.5 นะครับ ชิมาโน่ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ วิธีผูกเบ็ดทุ่งโป่งนะครับ ถ้ามาตกปลาหมึกหลอดนะครับ ส่วนมากนะครับ ที่ผูกกันนะครับ เดี๋ยว ส่วนมากนะครับที่ สะพานจะผูกกันนะครับ ก็คือผูกแบบนี้ครับ ผูกบนเรือนะครับ คือผูกห้อยนะครับ แล้วก็มีถ่วงตะกั่วด้านล่างนะครับ ตะกั่วห่างจากกุ้งนะครับ ประมาณสัก1ศอกนะครับ ที่ผมผูกนะครับ ก็คือตะกั่วยงล่างนะครับ เพราะว่าน้ำที่นี่นะครับ น้ำลึกนะครับ แล้วก็น้ำแรงนะครับ ก็เลยต้องถ่วงตะกั่วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปตกดูนะครับ นี่ครับชิมาโน่ ตัวเล็กนะครับ จับไม่ระแวงเลย โย 2.5 นะ ตัวแรก ตอนนี้เวลา 6 โมงนะครับ ชิมาโน่ตัวแบบ อันนี้ตกหมึกหลอดนะครับหมึกหลอด วันนี้คนเยอะหน่อยครับ แล้วก็หมึกไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้กันนะครับ คนละตัว2ตัว ท่าเรือทุ่งโปร่ง ตกปลาใหญ่ วางเบ็ดปลาใหญ่